อยู่แม่ดูอยู่ดูอ๋อแล้วคำนี้บอกว่า ทุกคนเตรียมพิมพ์ว่าไปหาหมอนะหาหมอคือ น่าจะแบบ
ไปเกิดบ่อ
น่าจะยับอะไรเงี้ยแบบโดนยับถ้าเกิดแบบชนะแล้วก็คือหาหมอหาหมอหาหมอเลย
อืม
<laughs> แล้วคือเขาจะเน้นคนที่แบบ คนที่แบบพิมพ์มา โอ้ยอิทาชิพิมพ์มาวะทาชิ วะสบายดีนะแม่ได้ แล้วคือแบบเราว่าเพราะเขาเขา stream อยู่ก็ก็คือเราก็เหมือนมี hack map อะ
อ๋อเขาก็จะดูในแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไม่มันมันก็เหมือน hack map ป่ะเพราะว่าเราเราดูเขา stream อะ
เออเออ เฮ้ยเล่นดีกว่าซื้อ skin ไวโอมา
อุ้ยอยากได้เหมือนกันอะแต่ว่าฉันว่ามันเปลืองไปหน่อย
มาเลยนะ
เปลืองไปหน่อยใช้ concept เดิมดีกว่าเล่นแบบใช้ฝีมือไม่ใช้ skin <laughs> ล่าสุดฉันเติมไปสิบบาทอะ
กี่วันนะ
สิบบาท
นั่นนนไงอันนี้เขา skin
โอ้โห อินนนท์ฉันอยากได้ของมันมากไอ้ตัวนั้นอะไอ้จอมโจรคิดอะ
ถ้าตัวคิดคือตัวนะ
ฮายาเตะ
ไม่เป็นหรอใครเจ็บไม่เห็นเคยเล่นเลย
อืมไม่เป็นไงโดนคนด่าเลย
ขอพักแป๊บเมื่อยขอ
แต่เล่นในนี่จนเม็ดฟ้าแล้วนะ ไม่ใช่เม็ดฟ้าเขาเรียกว่าอะไรแบบมันก็เกินความแบบ อีเอลสูอะ มันโกงจริงเพราะว่ามันมีบอร์ดในการดูว่าแบบคนเดินมาหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็
สรุปคือถ้าเล่นเอลสูในแท็บเล็ตที่จอใหญ่มันจะโกงกว่าป่ะหรือไม่มันจะแบบ
หมายถึงว่าตอนซูมอะเหรอ
ถ้า ถ้าวิสัยมันจะแบบ
ไม่น่านะน่าจะเหมือนเดิมนะ แต่ไม่เคยเล่นกับ แท็บเล็ตเหมือนกัน พี่พูดภาษาไทยได้ไหมคะฟังไม่ออกเอ้า เวรกรรม แล้วนี่กูพูดอะไรอยู่เนี่ย
โอเค
โทษครับ
Let's speak in Thai, okay?
โอเค we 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 need to speak Thai right อืม
We are
อืม อ่ะมันบอกให้ทำหน้าอะไรนะเมื่อกี้ นายสั่งมีลายเซ็นยังล่าสุดไปนาโกย่าสั่งเซ็นมาครับ
ใช่ประทับตา
ประทับเหรอ
มีประทับ
ครับ
ประทับตา
ลายเซ็น
ประทับด้วยด้วยมือของพระองค์เองไหมหรือว่า
ในด้วย
ในด้วยมือของนางเอง
ด้วยองค์เอง
ด้วยของ นางใช้ครีบหรือนางใช้มือนะ
ไม่ใช้มือ
นางใช้มือ พอเป็นป้อมป้อม
เป็นปอมบอมเหรอ
มีเปื้อนมีเปื้อนมือบ้างไหม เปื้อนไปหลายเปื้อนละ
อะไรเชี่ยนนะ
อะไรเชีย
กินอะไรคะทำไมผมยาวจัง น่าจะงาดำนะใช่ไหมเต
อืม งาดำครับ
คิดถึงจังไม่มาหาทั้งห้าปีแล้ว แล้วเพิ่งจะมาแล้วเพิ่งจะมาหาเอาปีนี้เนี่ยนะอ๋อปีนี้ไม่ได้มาด้วยแกมาดูไลฟ์เฉย
ตอบคนดูตั้งแต่ห้าปีแล้วเขาลืม log out ลืม log out ดู log out นะลูกนะเดี๋ยวแบตหมดแล้วลูกไปเรา
อืมลูกอ่ะแม่ดูอยู่นะลูกนะแม่ดูอยู่
log out นะไปดูคนอื่นไป ห้าปีแล้ว
ห้าปีนี่คือมาดูไลฟ์ด้วยนะไม่ได้มาหานะ
แม่ดูอยู่ เหมือนคัดจมูกอะ เป็นอุ้งเหรอคะเป็นลายลายเซ็นเขาเป็นรูปอุ้งเหรอคะ ชวนพี่ออฟมาไลฟ์ด้วยพี่นิวพี่ออฟนู่นค่ะอยู่ยุโรปค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะอ่านไม่ทันละทำไมมันถึงขึ้นไปเยอะอะ น้องทรายเองใครอะ
อืม
โทษนะ พรุ่งนี้วันเกิดน้อยใช่เหรอ
ฮะ
เออใช่พรุ่งนี้วันเกิดน้อยเราไปมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
น้อยเกิดวันไหนนะ
ก็ที่ตอนนั้นฉันตอนนั้นฉันฉันไม่ได้ไปทับแขกไง
ไม่เชื่อเหรอ
ช่วงนี้แหละวันที่สี่ปะ
พรุ่งนี้วันที่สี่ค่ะ
สี่เห็นไหมจำได้วันที่สี่เพราะว่า
สี่ตุลา
สี่ตุใช่สี่ตุ
เพราะว่าฉันจองตั๋วสามถึงห้าฉันก็ cancel
ตอนที่ไป ไปทะเลกับนางใช่ไหมแล้วนางงอนงนใช่ไหม
ใช่ อืมไม่ได้ไปด้วยค่ะ
ไม่สุดคือไม่ได้ไปวันนั้นอะครั้งนั้นอะ
ปีแรกกับไม่ได้ไปปีต่อมาเลยต้องไป
อ๋อ แต่ฉันไม่เคยได้ไปเลยสักที ที่เธอไปกับออฟไม่ใช่หรอ
หืม
เธอไปกับออฟด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ หืมไม่ได้ไปกับออฟด้วย ไม่ไปกับออฟ
ทำไมฝั่งนี้มันเหลือเยอะ
ทำไมอะ
แล้วฝั่งนู้นอะ
ออฟไปเหรอ
จะหมดแล้วนะ
ไม่รู้
จะหมดแล้วนะ
ฉันไม่เคยไปเลยฉันติดลานงูตลอดเลย แบบวันวันเกิดวันน้อยอะ
คิดถึงยายซัง เลยมาหาเตนิว พี่นิวชื่ออะไรคะ ฐิติภูมิครับ เปียชาภัยคุณ
ไม่เขาหมายถึงชื่อตอนเกิดที่ที่หมอตั้งมั่วๆให้ก่อนก่อนที่จะมาตั้งมันจะมีชื่อนั้นอยู่นะ
มีเหรอ
มีด้วยเหรอ
มีเขาแบบว่าพอเราเกิดมาเหมือนเขาจะตั้งชื่อแบบเหมือนเราพ่อแม่ยังไม่ตั้งชื่อไงตอนนั้นนึกออกปะเขาก็จะให้แบบ
น้องแดงน้องอะไรอย่างเงี้ย
นี่ยุคไหนเนี่ยสมัยไหน
พี่นุกจริงๆก็พี่นุกชื่อปะทูอ่ะ
ไม่
มึงมึง
แต่เพื่อนก็ชื่อบีเหมือนกันเพราะว่าเลยกลุ่มบี
ฮะ
ใช่เขาเขาก็จะตั้งมั่วๆซั่วๆไปก่อนเลยเพราะ
ใช่ไม่แล้วถ้าแม่แล้วถ้าแม่ตั้งไว้อยู่แล้วอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะเพื่อจะได้ไม่หลงอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าแม่ตั้งไว้อยู่แล้วก็แจ้งได้
อะไรนะ
แจ้งได้เลย
เลย แม่ตั้งไว้อยู่แล้วไง
ถ้าถ้าถ้ามีอยู่แล้วก็แจ้ง
จะได้
ใช่ไหมเออเออแต่ถ้าไม่มีอ๋อ
เลยแต่ถ้า บางคนยังไม่มีไงยังไม่ได้ตั้งเดี๋ยวไปตั้งเขาก็จะตั้งให้แบบ
ใช่
จะได้ไม่หลงเงี้ยเหรอนี่ยุคไหนเนี่ย
ใช่ เธออาจจะเคยชื่อเธออาจจะเคยชื่อภูมิก่อนก็ได้เออหน้าตา
ภูมิเหรอ
เหมือนที่เราคุยกันเออใครชื่ออะไรบ้างนะ อีออฟอ๋ออีออฟซิโก้
นิวมากินตอนนี้ สั่งว่ายน้ำสั่งว่ายน้ำถึงแล้วไปพักนอนเก้งๆอยู่พักเหนื่อย
เจ๋งๆอยู่
ทำไมมันคัดจมูกตลอดเวลาเลยอะตั้งแต่
กินยาแก้ อากาศมันแห้งเรา
อืม พี่เซ็น งานอะไรเหรอคะ โฮก้า Family Day ครับผม
ของพี่เจจะหมด แล้วนะพี่นิว
Taynew Fan Meeting in Hong Kong twenty twenty-five
ตอนแรกเหมือนห้าอย่างเดียวแล้วแบบเหมือน
at Regala Sky City Hotel Grand Ballroom
ก็ถามว่าเผือกกับมะม่วงนะถ้าถามว่าฉัน
เออ
ฮะ
ทุกคนก็เผือกเผือก
เดิมทีเป็นยี่สิบ July เหรอ
Yes
โหเลื่อนมาเป็นเดือนเลยนะ
หลายเดือน
พี่นิวเหนื่อยไหมคะ หมายถึงการทำอะไร พี่นิวชื่อเล่นว่าอะไรคะ ชื่อเล่นชื่อนิววี่ครับ ชื่อจริง ชื่อเต็มชื่อนิวครับ ชื่อเล่นนิววี่ สั่งยังไม่อาบน้ำสั่งอาบน้ำยังอะครับพี่ทีม
อาบน้ำแดง
อาบแล้วเหรอ
หมายถึงอ๋อ
ก็อาบในทะเลนั่นแหละตอนที่นางว่ายมานั่นแหละ
อาบไปทะเล
<laughs>
แต่ว่าน้ำเค็มหน่อยน้ำก็จะกัดกัดหน่อย
ใช่
อ๋อเหรอ
อืม
คนข้างหลังชูสองนิ้วหน่อยค่ะ หมายถึงคนนู้น
อีหนึ่งนี่ ไม่ใช่มึงนะ เอาเลยมึงนี่แหละ โอ้ยคอเมื่อย
เหตุผลที่ไม่ชอบ
คอเก่งไปหมดเลยอ่ะ
เก่งทำไมวะ ฮะเขาบอกว่าพี่นิวเป็นไข้หวัดใหญ่ปะคะ เดี๋ยว search Google ก่อน Google บอกเป็นไร
อาจจะเป็นไข้เธอไม่ด่า
Hello
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
หรือจะเป็นไข้ที่ชน
เฮ้ย
เฮ้ย ใครที่ชนนี้ได้นะ ชลบุรีซะด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
งง
นานะนานะนา พี่นิวบอกพี่เตครับว่าใช้ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเด้ง อ่านก่อน
ใช่ไหมครับ
อืม อ่านได้แค่นั้นมันเด้งไปแล้ว ขอโทษนะพี่
ใช้เหมี่ยง
ใช้เหมียง
เฮ้ย
แฮ่
อาใจเมียง
เดี๋ยวขอพักให้เมื่อยขอเดี๋ยวเราจะควรเซ็นหรือค่าคอมจะได้กลับคืนที่
น่าจะยากเออหนักกว่าเดิมอีก
อ่ะ ดีครับ หุยทำไมถึง ทำไมถึงใช้รูปเตได้อะ ใช้รูปไดโนเสาร์ พี่นิวจู จูจูไหม อ๋อ
แปลก
จูจู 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 พูดถึงจูจู
ยิ้มไปหลายช่องเหมือนกันเนาะ
แต่เป็นเรื่องธรรมดาแหละมันเป็นอวัยวะถ้าพูดออกมาได้เนอะ
พรุ่งนี้ขอทรงผมหยิกได้ไหม
นี่นะครับ
อืม
ผมหยิบมันจะเจ็บอะไรให้ทาย
ผม ผมไม่หยิกครับ
ผมหยิบก็จะเจ็บอะไรครับเจ็บหนังศีรษะ
ทำไม อ๋อ
ผมมันหยิกไง
ผมมันหยิก กีฬาสีโอลิมปิก น่ารักมากเลยอ้วม เขาด่าเธออะว่าอ้วม
อุ้ย จริงเหรอครับ
เตนิวหรือนิวเตดี
พูดมาอีกทีได้ไหมครับว่าใครอ้วม
คิดถึงพี่หมีนิว คิดถึงเหมือนกันครับ
พี่เนยถ่ายรูปสวยมากค่ะขอบคุณครับ
อยากเห็นฮะ
อุ้ย
เสียงอะไรอะ หนูชอบพี่เตพี่นิวนะคะ
เฮ้ยทำไมโรงแรมขนาดนี้มันไม่ควรมีกบปะ
ใจ ใจง่ายมากเต เขาบอกเขาชอบพี่เตพี่นิว
อะไรนะ
ชอบพี่เตพี่นิว สองรักสุดๆ
โอ้ย เราหนูไปเดินนะครับเดี๋ยวให้แม่ ก่อเตาถ่านหนูไปเดินลุยเลยนะลุยเครื่องลุยไฟเป็นเรื่องอะไรให้ได้
เนาะฮะ
ชื่ออะไรอะที่ที่ถ้ามีหลายรักก็ต้องเดินลุยกองไฟอะ
นาง
วัน
นาง
สีดา
ทอง
นางสีดาปะ
นางสีดา
วันทอง
ฮะ
เอ้ย วันทองวะ
แต่วันทองไม่ได้เดิน
วันทองต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการเดินลุยไฟใช่ไหม
วันทอง
สักคนหนึ่งอ่ะ <laughs> ในสองคนนี้
ไม่ใช
ไม่ใช่วัน
่
ในสองคนนี้
นาง
ทอง
อีอะไรวะเนี่ย
สีดาแหละนางสีดา
สีดาลุยไฟไงมีมีคำว่าสีมีศัพท์ว่าสีดา
สีดาลุยไฟถูก วันทองไม่โดน
แล้วดีย้อนเล่นนั้นวันเลย
ลุยไฟ
อ่ะจะถามนะวันอะไรเป็นอะไรนะ
กำยอง
วันอะไรเออเป็นลูกของลำยองเออ
วัน
วัน
วันใหม่
วันเฉลิม
เราจะเลือก
วันใหม่บ้าเลย
วันใหม่เป็นน้องพี่บอย
วันใหม่ไปน้องบอย อันนี้ของใครอ่ะของเขาเหรอ
น้องเขาต้องเรียกอะไรเรียกหลานปะ
โอเค วันใด ที่พระสงฆ์มาชุมนุมกัน หนึ่งพันสองร้อยสิบ รูปเออ
วันมาฆบูชาครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
สังคมเต็มครับ แต่ไม่มีสังคมตอนเนี้ย
อะไร
เกลียดอะ วันนี้ฉันให้อันนี้ เอ็ม วี พี วันที่ตอนแรกมีอันนึง เอ็ม วี พี ก่อนอันนี้คืออะไรนะที่เธอพูดอะไรนะวันนั้นที่ฉันชอบมากๆอันนึงอะ
อะไรวะ
ที่พูดอะไรไม่รู้ระหว่างมาแล้ว
ชนใครที่ชนไม่ใช่
อะไรอะเอออะไรสักอย่างจะได้มันที่
เรื่องอะไรเรื่องอะไรหมายถึงว่าเกี่ยวกับอะไร
ที่ที่อะไรสักอย่างที่ฉันบอกฉันชอบเลยอันนี้มุกนี้ได้เลยอะอะไรนะ
อ๋อในรถเหรอ
เอออะไรสักอย่างที่เธอพูดตลกอะตอนแรกฉันให้อันดับหนึ่งแต่ตอนนี้ให้นี้อันดับหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวจดไว้ดีกว่าชอบอ่ะ
จดทำไมวะ
เก่งสังคม ไม่แต่มันมีอันอันนี้พูดในตอนที่ชอบอ่ะจำได้ปะโอ้ยจำได้ปะ
คุ้นเหมือนกัน องค์หญิง มันมีหลายองค์ไงไม่เป็นไรหรอก
มีกบแล้วมี
คาโกเมะก็เป็นองค์หญิงปะ
แมวด้วย เฮ้ยที่นี่ ที่นี่ชุกชุมเนาะ
เพชรเฟลลี่
เป็นแฟนลี่
จำได้จำประโยคพี่เตจำประโยคพี่เตได้แต่ว่าจำมุกไม่ได้แล้วอะ
จำ
ไม่จำได้ใช่ปะที่หลินหุ่นเล่นมุกอะไร
เล่นเล่น มือถืออยู่แล้วก็
อะไรอ่ะ
อิ่มละครับร้อย
ฉันชอบเลย ฉันชอบเลยอันนั้นอ่ะ
ครับร้อย ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะร้อยกรัม
นี่ก็มีแต่แป้ง
พี่เจกินไหมเนี่ยสรุป
ไม่กินแล้วกันนะครับพี่รถ รถ
แล้วเออแล้วทำไมถึงไปตีไปทำโมจิยายซังได้อะ
ฉันฉันบอกให้ทำ
สกายอยากเล่น
ฉันฉันฉันเห็นคลิปแล้วก็เอออยากให้ยายา
เอาเหรอ
แต่ถูกต้องมาก
แล้วไส้อะไรอ่ะ
แล้วโมจิพูดเอง
จะบอกว่าความจริงคือฉันเคยทำเคยทำคลิป
แล้วโมจิพูดเอง
เคยทำคลิปกับยายซังแล้วตอนแรกเราจะทำคลิปตั้งแต่วันที่ไปไลฟ์ไก่ซังตั้งนานแล้วจะทำคลิปให้ยายานี่แต่มันต้องมีอีกคนก็เลยไม่ได้ทำก็เลยทำคลิปเองหมูหมากาไก่เสือธรรมดาแล้วทีนึง
เออ
อ่า
แต่ว่าเล่น TikTok ไม่เป็นก็เลยเป็นไม่มีเสียงอะมันแบบมันเหมือนใช้แผ่นแล้วทำมันมันมีแต่เสียง
เออเออ
อ๋อแล้ว
ไม่ใช่แผ่นเสียงเหรอ
เขาอะไม่รู้ทำไม่เป็นอะ
มันมันต้องมันต้องเลือกครับฮาร์ฟได้
อ๋อเธอกด
มันต้อง
คือ
มันต้องกดกด
เลือกถ้าฟิลเตอร์
ทำไม่เป็นอะ
half
เป็นเสียง
คือใช้แผ่น
แล้วก็เลย
ฮาร์ฟ
เสียงเขาไปเลย
ฉันก็เลยมีคลิปยายซังที่เล่นอันเนี้ยแต่มันไม่มีเสียงไงฉันอะ
เอา
เอา
งงอะ
มันต้องเปิดเสียงของเรา
หมูหมากาไก่หมูหมากาไก่ หมูหมากา
คือ
แต่
ไก่
ยายซังทำน่า
ซังเก่งมาก
ซังทำน่ารักมากไม่ถึงว่า
แต่ซังเก่งมากหมูหมากาไก่อ่ะ
มาอันอันแรกแบบอืม ซังบอกซังดูทุกวันเลย
โอ้ย
นางดูทุกวันเลย
ดูทุกวันเลยแกติดโซเชียลนะ
ติดโซเชียลนะคะเนี่ย
ยึดมือถือแกนะ
คือคือคือ
เจ็บมันนานแค่ไหน อันฉันจะร้องเพลงฉันจะร้องต่อได้นะ
อืม
It's a quarter of อะไร
The world
อุ้ยเก่งอ่ะ
Taylor Swift ครับ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
ใครวะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
I do do da da I miss you now
I need you now นี่ It's a quarter of the world
I need you now ไม่รู้อะไม่รู้ใคร ทุกวันนี้กูยังเรียกว่าไอ้นั่นอยู่เลยกูจะจำได้อะไรได้ไหม I need you now
เพลง เพลงอะไรอ่ะ Need You Now อะไร
I just need you now
Need you now อยาก
พี่เตเที่ยวสนุกไหม
มีหลายอันที่จะเล่าให้ฟังเลยครับทุกคน ตั้งแต่ที่ไปวิ่งตอนเช้ากับลิงซุงกับแลนจูน แล้วก็สิ่งทำ
เออ
Galaxy Z Flip กระเด็นหลุดลอยลงไปใน
เอออันนั้นน่ะ
ในสวนเบญ
ในน้ำใช่ปะ
ภาพคือตลกมากมันอย่างเงี้ยวูบวูบวูบ
ฮะ
ใช่ในใน
จ๋อมลงไปอย่างเงี้ยเลยอ่ะแบบ
จมเลยเหรอ
เอานี้เธอเธอเธอรู้จักสวนเออเคยวิ่งสวนเบญใช่ปะล่ะสวนเบญมันจะมีสะพานนึกออกปะแล้วสะพานแล้วข้างล่างเป็นบ่อน้ำอ่ะคือตกจากสะพานแล้วลงไปข้างล่างอ่ะ
ใช่ อ่า ฮะ
แล้วใน Lighthouse มีภาพเหตุการณ์ด้วย
แล้วคือพังยับเลยปะ
ไม่ก็คือแล้วคือประเด็นคือน้ำมันใสมาก แล้วพอมองจากข้างล่างก็เห็นเงี้ยเห็นมือถือสีแดงอ่ะแล้วก็น้ำวิ่งวิ่งลงมาแล้วแล้วแล้วเนี่ย
แล้วมันลอย เออ
แต่มันไม่ลึกมากนี่
มันไม่ลึกมากแต่มันแบบมันอยู่มันไกลไงแล้วทีนี้ฉันกับฉันกับใจสิงก็แบบไม่รู้ทำไงก็มองกันอย่างเงี้ยแล้วก็มองเออเออแล้วคือควรลงไปเก็บไหมหรือมันจะพังแล้วหรือมันจะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ เออ
แล้วฉันก็บอกว่ารุ่นนี้กันน้ำได้ หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาทีสิงก็บอกแล้วรออะไรล่ะแล้วก็วิ่งแล้วก็วิ่งลงไปแล้วก็แบบ
ไป
ไม่ได้เกลียดมากตอนที่แบบแบบพอกระพอพอไปถึงข้างล่างเสร็จใช่ป่ะ
เออ
มันก็พอไปถึงข้างล่างมันก็เป็นแบบอะไรนะ มันก็มันอยู่ไกลอ่ะคือก็ต้องลุยน้ำลงไปอ่ะต้องลุยโคลนลงไปอะไรเงี้ย
แล้วใครลงไป
ก็เอาไงดีวะลุยก็ต้องลุยวะแล้วพอกำลังจะลุยลงไปปุ๊บกำลังจะก้าวมาลงไปอีสิงเห็นเต่าว่ายมาเฮ้ยเต่า
ยิว
พอลงอีกทีปลามีทั้งปลา มีทั้งเต่าอะไรเงี้ย
คือ คือจะลงลงไปเอาเหรอ
ใช่ก็คือเหยียบแบบลุยน้ำไปหยิบมาสรุป
เออ
ว้าว
คืออะไรบอก
แล้วสรุปมันกันน้ำได้ปะ
เมื่อกี้ตกใจนึกว่า
กันได้ครับ
เขาจะมาบอกว่าให้เบาเสียงหรือเปล่า
บอจ้ะบอจ้ะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น
เก่งมากสต
ไม่แต่ว่าแต่ว่าที่มันกันหมายถึงว่าสุดท้ายก็ลังพุงเพราะอะไรรู้ อ๋ออ๋อเพราะว่า
เฮ้ย
ลิงซุงอ่ะไปแงะข้างหลังออกทำให้การซีลกับน้ำมันหลุด
อะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้า
หมายถึงว่ามัน
เรื่องอะไรเป็นหน้าเหมือนนิวเลยอ่ะ
ฮีเลอร์ไง
ไม่ไม่ไม่
ใช่เหรอเอ้ยเอ้ย
เอาแล้วนึกว่าอะไรทำไมด้วย
เอ้ยมีความคล้าย
ฮีเลอร์
เออเออมีมีเออ
ตกใจตกใจนึกว่าใครเปิดหนังนิววะ
เห็นตัวเองเหรอ
อันนี้ไม่ได้อะไรเลยดู
เธอเห็นตัวเองเหรอ
ฮีเลอร์ฮีเลอร์ อี พี สิบเก้า
ฮีเลอร์
final ด้วยเนี่ยยี่สิบจะจบแล้วหนังมาราธอนเนี่ย
อ๋อ ช่วงนี้เป็นมาราธอนเหรอให้ดูตั้งแต่
เออมีความคล้ายแต่
เพราะมันเป็น long weekend เขาไง
อ่า
คืออะไรบิ๊กซีนีมาเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่คล้ายแต่ไม่ใช่เป็นมาราธอน
นี่
เหมือนป่ะพี่เตเหมือนพี่นิวป่ะ
คนไหน
ตกใจ
ไม่คนละ
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เมื่อกี้มีแว็บหนึ่งเลยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่คนนี้คนนี้
ไม่แล้วดู
คล้ายคล้ายคล้ายเหมือน
คนนี้
แล้วดูจากข้างๆอ่ะ
เงยหน้ามาแล้วมีความแบบ
เหมือนเหมือน
แต่อาจจะสิบปีที่แล้วนะ ตอนนี้แบบ แหล่ พี่นิวทานอาหารเย็นแล้วหรือยังทานแล้วครับ
อันนี้คือที่ตอบสุภาพนะ แต่ในใจก็คือ
ในใจ
โอ้โหกูกินจนจะ กินจนจะกิน
กินถึงพรุ่งนี้แล้วเว้ยอย่างนี้
ส่ง mini heart ครับ
อื
ครับ
มโอเค
I just need you now
เอาไหนอะไม่เล่นเพลงเดียวเองเหรอ
อะไรนะ
เล่นเพลงเดียวเอง
นี่ไม่คืออะไร
เพลงเดียวเอง
อ๋อโอเค
เอ้ยใครโทรมารับที
ไม่รับ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่พี่
แล้วเขาไม่รับสักทีวะ
อ๋อ อ่ะอีกแล้วนะ
พี่นิวเริ่มเซ็นกอง
เซ็นนะครับเกาหลีเหรอภาษาเกาหลีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เกาหลี
หนังเกาหลี
ดูสิมันมุมนั้นมันเหมือนเลยอะ ตอนนี้ไว้หน้าม้าแต่ก่อนอะ เมื่อไหร่หมาจะเห่าครับ
ศัตรู
น่าจะอีกนานครับผม
เมื่อหลีผูมาหมาจะเห่า
เดี๋ยวเอายาไปให้เอายาไปให้อู๊ดก่อน
เพลงนี้เพลงอะไร
ยังไม่ให้เหรอ
ไม่มีแล้วเรื่องที่เออเพลงอะไรครับ
ไม่ไปให้อู๊ดมา
เรื่องที่
โอเค
ผ่าน
ไม่มีแล้วเรื่องที่
เรื่องที่อะไร
วันวันที่ดี
เออวันใช่ปะ
อย่างเมื่อวาน
ไม่มีแล้ววันที่
อืมร้องก็ผิด
ไม่มีมือคู่นี้
เอ้ย
ไม่รู้ครับไม่รู้
จะพูดคำว่าอะไรออกมา
ทำไมองค์หญิง ต่อจากนี้จะไม่เจอ
ชอบ แต่เพลงนี้รู้
เพลงอะไร
เจอไม่เจอเธอเดอเดอ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ ต่อจากเอ้ยร้องไง
ต่อ
ต่อจากนี้จะไม่เจอ
กันแล้ว
ไม่มีแล้ววันที่ดี
เออไม่มีแล้ววันที่ดีแค่เมื่อ รู้จักปะ
เมื่อเมื่อกูรู้เลยต้องเป็นเมื่ออะไร
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ต่อนะครับ
จี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม สองพันยี่สิบหก มีเตนิวไหมคะ คิดว่ายังต้องมีอยู่นะครับ <laughs> ถ้าไม่มีนี่แต่เดี๋ยวว่า
คิดว่าต้องถ่ายหมาเห่าก่อนนะครับ
คิดว่าอาจจะต้องเมาเห่าก่อนนะครับ
หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าเป็นเพลงอะไรเออ
มาเห่าอิสกเด
เพลงอะไรอ่ะจงพูดชื่อเพลงมาให้ได้
Black ไอ พี รู้แค่นั้นแหละ
ของอะไรชื่อ
Black ไอ พี ไง
แล้วหมาหมาเห่ามันเพี้ยนมาจากอะไร
มาห่อ
เร็วๆเร็วใกล้เคียงแล้วเร็วเร็ว อ่ะเร็ว
มาห่อ My house เหรอ
เฮ้ย
มาห่อ My home
ไม่ถูกแล้วครับ
My home
My อะไรครับ
My home
ถ้าเป็นภาษาไทยเป็นคำที่
My house
แปลแปลแปลเป็นความหมายทะลึ่งได้แต่ว่าภาษาอังกฤษมัน
My home ไง My home
ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะ
My home My home My home My ห่อ มาห่อ
ดูสิชาวชาวเน็ตรู้ยัง
มาห่อในชาว
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตน่าจะเกิด
เน็ตรู้
ให้ชาวเน็ตมีมาชาว
ไม่ทัน
เรานี่รู้ว่าแปลความหมายทะลึ่ง
เน็ตรู้ไหม ชาวเน็ตรู้ไหม
ฮะ
ชาวเน็ตรู้ไหม
มาห่อชาวเน็ตไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยมีแต่กดรีบออก
โอ้ยลายมาก
มันอ่ะท่อนอื่นมันร้องยังไงนะเพลงเนี้ย
มาห่อมาห่อมาห่อ
ชิคกี้พาย
มาฮัม
ใช่
ชาวเน็ตบอกว่ามาฮัม
ชีด้าไง
ไม่ฮัมถูกต้องครับไม่ฮัม
มาฮัม
เอ้ยไม่ฮัม
อย่าใส่คี
ขอโทษครับ ไม่ก็ตรงจมูกไงคนเราจะมี
ฮัมฮัมฮัม
เป็นสำเนียงไทย
เออเป็นฮัมตรงจมูกคือ
ฮัมที่จมูก
อ่ะจูเตอเตใช่ป่ะใช่ป่ะ
เดเดเด เด เด
มานียมี ลองอีกป่ะ
เออพี่ พี่เจกับหนูลงรูปไฮซีซั่น
หมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
ไม่ที่ลงรูป high season เพราะว่า เพิ่งทวีตไปว่าเดือนตุลาคมมีแคมเปญ Oct Throwback ก็คือวันไหนอยู่ดีจะลงรูป
อ่า อะไรก็
throwback อะไรก็ได้
เออโทร
เออไม่มีรูปจะลงก็บอกเขาไปเถอะว่าไม่มีรูปจะลง
เว้น เฮ้ยเป็นแคมเปญเป็นแคมเปญ
มันเป็นอัลบั้มอ่ะขอโทษ
<laughs> แคมปงแคมเปญอะไรไม่มีรูปจะลงแล้วแต่ถ่ายรูปอื่นนู่นนี่นั่น
ขอโทษมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มีมีรูปลงมีถือว่ารูปจะลงอ่ะที่ไม่ลงมันเยอะเกินคือแบบมันผ่านแล้ว
อ๋อ
ผ่าน moment นั้นไปแล้วแล้วมันลืม
เออ
มันล่วงเวลามาแล้ว
ลง เอออย่างเช่นอ่ะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงตั้งหลายอันคือหมายถึงว่ามันมีเอาไอ้ที่
ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะว่าแบบจะเป็นรูปเก่านะอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ค้างคาเออก็เลยแจ้งว่ามีแคมเปญ Octhrowback นะเออ
อืม อ๋อถูกลงกว่าเดิมปะ
ทำมือสิ
เสียงที่ทุกคนรู้หมด
เกลียดอ่ะเสียงที่มีท่าคำที่มีท่า